สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาแนะนำ NB 2102 2102 2102 UXS นะครับ รหัสจะยาวนิดหนึ่ง UXS ส่วนมากก็จะเป็นมือเร่งแบบนี้ที่เจอนะ เนี่ยมือเร่ง2 step อะครับ ตัวยาวๆเนี่ยก็ตัดปกติ พอเจอหญ้าหนาก็เรียกรอบจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หลุดการประมูลในค่ำคืนนั้น และผมก็เสียดายเหมือนกันนะ ผมก็เก็บไว้ของผมนะ ตัวนี้ตีแบรนด์เป็นแรบบิทมานะครับแรบบิท เดิมๆสวยๆเลยนะครับ เนี่ย NB 2102 UXS แล้วผมก็มาใส่แฮนด์แบบนี้ให้ กะเอาไว้ใช้เองพี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะชอบเหมือนผม ตัวนี้น้ำหนักมันจะเบาอยู่ที่3โล8ขีด แล้วผมเติมแฮนด์เติมอะไรไป ผมว่าน่าอยู่ประมาณสัก4กิโล ลานดึงสตาร์ทค่อนข้างเบานะครับ เบาแล้วสภาพมันใหม่ตัวนี้นะ ผมขายอยู่ที่ 4,000 ครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้นะ แล้วก็ผมเซตเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โช้คเป็นลักษณะโช้คออโต้นะครับ วิธีการก็คือแยกน้ำมันงัดโช้คขึ้นแล้วก็สตาร์ท จะดับก็กดสีแดงตรงนี้ตอนนี้เครื่องดีละ เครื่อง warm ได้ที่ละพี่หูลองดึงเบาๆดู ยกขึ้นมาแล้วก็เร่งหน่อย เห็นไหมตัวมันเล็กลุยได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมลงมากีตาร์ไว้ไปลุย ก็สนุกดีนะครับ ตัวเล็กๆมันตัดสนุก หาใบคมๆนะครับ ตัดของแถมที่จะได้รับนะครับ ก็จะมีใบมีดใหม่ บางย่ามีให้แล้ว แล้วก็เป็นสายสะพายนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบแบบ สวยๆ สภาพดีน้ำหนักเบานะ แบ่งปันที่ 4,000 นะครับ ทำห้อยไว้นี่2วันแล้วเนี่ย ห้อยเก็บไว้ พอดีว่าเมื่อคืนมีลูกค้าทักมาว่าอยากได้ตัวเบาๆ ผมก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ โอเคเนาะ ใครสนใจเนาะ สภาพมันดีมากเลยเห็นไหม โอเคครับ 4,000 บาทรวมส่งครับพี่ครับ สวัสดีครับ